วันนี้เดี๋ยวเราจะมาโอเวอร์ฮอลเกียร์ Suzuki Swift นะครับ เครื่อง 1.2 นะ อันนี้หน้าตาของเกียร์ลูกนี้นะ โอเค เดี๋ยวก็ถอดพวกปลั๊กแล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆออกก่อนนะครับ มันจะได้ไม่เกิดความเสียหายกับเกียร์ของลูกค้านะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน โอเค มาดูในอ่างกันนะครับ ก็พอสมควรนะ โอเค เดี๋ยวก็ รื้อไส้ข้างในดูนะครับ รื้อชิ้นส่วนภายในออกมาหมดแล้วนะ ครับ ชิ้นส่วนภายในเกียร์ลูกนี้ แล้วก็อันนี้คือ เป็นรอยนะ สายพาน นะครับ แล้วก็แผ่นคลัตช์ก็สึกไปตามอายุของมันนะครับ เดี๋ยวก็จัดการรื้อทุกสิ่งทุกอย่างออกจากกัน แล้วก็ไปล้างกับเครื่องอัลตราโซนิกกันนะครับทยอยเอาชิ้นส่วนไปล้างกับเครื่องอัลตราโซนิกนะ ชิ้นส่วนภายในหลังจากล้างด้วยเครื่องอัลตราโซนิกนะ นี่วาล์ว body หรือว่าสมองเกียร์ก็สะอาดหมดจดนะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ move จากจุดนี้ไปทำงานกันบนโต๊ะตรงโน้นนะ ชุดซ่อมที่ทางร้านใช้นะครับ ก็จะเป็นชุดซ่อม ครับกรอง molding แผ่นคลัตช์ทุกแผ่นโอเค ก็เดี๋ยวก็ไปประกอบกันทีละชุดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะ ตัวนี้ ไม่โอเคนะ มาดูเนี่ย นี่ของ standard นะ โอเคนะถูกต้องนะครับ ไม่ดูนะ ฝั่งนี้มันจะดูดีมันเริ่มร้อนแล้วแหละก็จับเปลี่ยนใหม่หมดนะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการโอเวอร์ฮอลเกียร์ Suzuki Swift ตัวเครื่อง 1.2 นะ อะไหล่ทางร้านก็จับเปลี่ยนหมดนะสายพานแผ่นคลัตช์ทุกแผ่น ครับแผ่นคลัตช์ โมลดิ้งกรอง ครับลูกตุ้ม นะครับ ขั้นตอนการทำงานของร้านก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ